สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ วันนี้อาหารเที่ยงของเราก็มีขนมจีนค่ะทุกคน อาหารธรรมดาธรรมดาค่ะ วันนี้คุณแม่อยากกินขนมจีนนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะคะทุกคน ก็มานั่งทานแล้วก็พูดคุยเล่นกันเนาะ
Yay!
วันนี้คุณแม่ก็เป็นน้ำยาทูน่านะคะ ทุกคนมันข้นมากค่ะ น้ำข้นมากเลยค่ะ มีไข่ด้วยค่ะทุกคน น้ำยาข้นๆ
อู้
เอาผักไหมคุณพ่อ
อ่าไม่ครับแค่ไข่
เอา เอาไข่ไหม
ครับโอเค
เอากี่ฟองคะ
เอ่อสอง
โอ้ นี่ค่ะ
เย้ขอบคุณมากครับ
ขนมจีนอ้าวพ่อทำไมฉันมีส้อมสองอัน แล้วเธอ อ้าว มีส้อมสองอัน อีกแล้วงงสับสน เอาผักด้วย มีผักวันนี้เรามีกะหล่ำ กะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็หัวปลีค่ะ ก็มีพริก พริกทอดค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
ครับผม
วันนี้พักผ่อนสบายๆค่ะ อืม อืม อร่อยมากพ่อ
จริง
เย้ อร่อยมากครับทุกคน
ๆเผ็ดด้วย
เผ็ดเหรอ น่าจะเพราะว่าพริกแกงมั้ง พริกแกงน่าจะเผ็ด
อืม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 
ที่ไม่ได้ทำ เอ่อ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนทำให้ดูนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็ถ่าย เอ่อ เราก็ทำน้ำยาขนมจีนหลายครั้งแล้วเนาะ ทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าต้องทำยังไงบ้าง ก็เลยตัดตอนมาตอนกินเลยค่ะทุกคน
แต่เราแค่ชอบกิน
ชอบขนมจีนน้ำยามากค่ะ อยากทำ น้ำยาป่า แต่ว่ากลัวมันเผ็ดเกินไปสำหรับคุณพ่อค่ะ ก็เลย น้ำยา กะทิแบบนี้ดีกว่า
ขอบคุณที่ทำผม
ค่ะ
นี่อันนี้ยังเผ็ด
หืม
อันนี้ยังเผ็ดแต่มันอร่อย
นิดหน่อยไม่เยอะ
อืมใช่มัน มันดีมาก
เอาไข่ด้วยพ่อ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ
Yep.
เอาผักด้วย จะได้ แซ่บๆ ใส่กับไอ้เนี้ยกินกับหัวปลีอร่อยมากเลย กินกับพริกทอดอร่อยมากพ่อเธอน่าจะลอง
อืม
เน้นผัก ไม่เน้นขนมจีนค่ะทุกคน เน้นผัก กินผักชอบผัก
น้ำจิ้ม มันน่าจะดีกับข้าวด้วยเนาะ
ค่ะ
ชอบ
แต่ว่าไม่ได้หุงข้าวไง <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะหุงข้าว แต่ว่ามัน อาหารเที่ยงใช่ไหมล่ะไม่แน่ใจว่าเธออยากกินข้าวหรือเปล่าไงฉันก็เลย
อืม
อืม ไข่สำหรับเธอพ่อ <laughs> ถ้าเธอกินหมดไข่ทั้งหมด ทั้งหมดกี่ฟองหกฟองถ้ากินทั้งหมด
เยอะมาก
มันดีมันมีโปรตีน
พยายามจับปลาแบบนี้มั้ง
อากาศเริ่มดีแล้ว
อืม
จะได้เวลาเวลาไปจับปลาอีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า ถึงอากาศมันจะอุ่นขึ้นนะพ่อ แต่น้ำอ่ะ
อืม
น้ำมันยังเย็นมากค่ะทุกคน
อืม
บางครั้ง ปลามันยังอยู่ที่ทะเลเลยอ่ะ มันยังไม่เข้ามาเลยเนาะ
ใช่
ต้องรออีกนิด แต่ว่าอยากลองค่ะ อยากลองไปดู ว่า
สงสัย มันยัง
ว่าจะมีอะไรบ้างไหม
อืม Yeah คิดว่ามันน้ำขึ้นหรือน้ำลง
อืม เมื่อ สองสามวันที่แล้วฉันดูใช่ไหม มันว่าน้ำลงช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม แต่ตอนนี้มันเพิ่งเที่ยง น้ำ จะกำลังลงอยู่ตอนนี้พ่อ
อืม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคนยิ่งกินกับ ไอหัวปลีด้วยนะ แบบเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ตักอีกคุณพ่อ
โอ้ยเอ็มมากครับ กินเยอะแยะ
กินไข่อีก อยากลองกินผักไหมพ่อ
เออไม่เป็นไรครับ ผมเก็บที่ว่างสำหรับไข่
ไข่
อืม ชอบไข่มาก
วันนี้เด็กๆไม่อยู่นะคะ ก็เลยมีแค่ เราสองคน กินข้าวสองคน กินข้าวกลางวันสองคน
ๆครับ
ถ้าเรากินเส้นเยอะอะพ่อ มันจะอิ่มเร็วใช่ไหม แต่ถ้าเรากินผักเยอะๆ มันจะไม่ไม่อิ่มเร็ว
อืม
เพราะมันอร่อยใช่ไหมต้องกินกินเล่น
<laughs> ใช่ผมอิ่มแล้วแต่ว่าหยุดมาได้
อืมดีมากพ่อ โอ้คุณพ่อไข่เธอมันดูดีค่ะ
เย้ ผมมีสองฟองนะ ใช่ไหมมีสองฟองทีนี้ กับ ในกระเป๋าในกางเกงด้วย
ฉันย้อนไปดู YouTube ของเราใช่ไหม เมื่อก่อนใช่ไหม บางครั้งมันขึ้นมาใช่ไหม ก็กลับไปดู ฉัน เห็น ความเปลี่ยนแปลงของลูกใช่ไหมเราเวลาเราเห็นลูกใช่ไหมอันนั้น กับตอนนี้มันแตกต่างกันทำให้เราคิดถึงบางวิดีโอมันทำให้คุณแม่แบบว่าหัวเราะออกมาทำแบบคิดถึงเขามากๆเลยค่ะ คุณแม่คิดว่า ฉันเสียดายที่ที่ฉันทำ YouTube ช้าเกินไป ถ้าเราถ้าฉันทำเร็วกว่านี้ จะได้เก็บเรื่องราวของเรากับลูกใช่ไหมไว้ตั้งแต่นั้น
อืม
คือเรามีรูปของลูกทุก ทุกตอนนั่นแหละ ทุก ช่วงอายุ แต่ว่ามันไม่เหมือนในวิดีโอใช่ไหม
ใช่
เหมือนเห็น ยิ้มของเขาเห็นการพูดกันอะไรแบบนี้ของเขาสนุก เสียดายที่เริ่มทำช้าเกินไป ไม่ได้เสียดายเรื่องอื่นนะแค่เราได้กลับไปมองกลับไปดูมันมีความสุขอะเพราะว่าบางครั้งกลับไปดูใช่ไหมมันหัวเราะบางทีก็หัวเราะคนเดียวนะทุกคนเพราะว่า มันตลกอะบางทีเราลืมเรื่องราวที่เราทำไปแล้วค่ะแต่พอเรากลับไปดูอีกทีมัน เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะคุณแม่คิดว่าที่คิดถูกแล้วที่ทำ YouTube นะคะจะได้เก็บความทรงจำของเรากับลูกๆเอาไว้แต่ว่าที่เสียดายคือ ทำช้าเกินไปแต่ว่าเธอเคยอยากให้ อยากให้ทำตั้งนานแล้วใช่ไหมพ่อเธออยากให้เราทำเธออยากให้ฉันทำตั้งนานตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเนาะเธออยากให้ฉันทำเธอบอกว่าเธอ
อืม ใช่
convince ใช่ไหมเธอพยายามโน้มน้าวฉันใช่ไหมให้ทำ
อืม
คุณพ่อคุณพ่อก็ พยายามบอกทำลองทำดูแต่ว่าตอนนั้นอะมันอายอะพ่อคือคุณพ่อเป็นคนที่แบบว่าลองทำดูสิลองทำดูสิมันน่าจะสนุกนะลองทำใช่ไหมเรื่องราวชีวิตเราเก็บไม่ถ้าไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเก็บไว้เป็นเรื่องราวนะแต่คือบางครั้งเข้าใจไหมคะทุกคน
อืม
เราเราเขินกล้องอะเราอายกล้องอะเราไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ถ้าทุกคนกลับไปมองดู อ่าดูคลิปแรกๆของคุณแม่นะคะคุณแม่จะไม่อยู่ในกล้องเลยนะจะไม่ค่อยเห็นฉันนะจะไม่ค่อยเห็นฉันในวิดีโอนะเพราะว่า
อืม ใช่
ไม่ค่อยมั่นใจเนาะแบบว่า อายอ่ะมันมันแปลกอะเนาะทุกคนที่เราต้องมาคุยกันหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือ ใช่คลิปแรกๆอะจะไม่ค่อยเห็นฉันจะเห็นแต่เธอกับลูกใช่ไหมฉันจะเป็นคนไทยฉันจะจะพูดแต่ว่าฉันจะไม่ให้เห็นหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าพอทำไปทำไปมันก็เริ่มชินอะมันก็เริ่มแบบโอเคมันชินแล้วค่ะตอนนี้แต่ก็ยังไม่ได้พูดเก่งอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ชินแต่ว่าเธอเธอพูดเก่งเธอเป็นคน entertain ดีฉันชอบนะลูกก็สนุกอะไรเงี้ยเวลาเราทำกิจกรรมด้วยกัน ได้ว่าคุณพ่อ เดี๋ยวเธอเนาะเธอบอกว่าพยายามทำสิพยายามทำสิตั้งแต่ก่อนโควิดอีกเนาะเธอเธอเริ่มทำ
อืมนานมากอืม
แล้วถ่ายไว้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแต่คุณแม่ไม่ลงสักทีแล้วคุณแม่ก็ลบทิ้งคือถ่ายกับโทรศัพท์เก่าๆด้วยเนาะตั้งแต่ ตั้งแต่ iPhone อะไรที่เราใช้น่ะ iPhone เจ็ดมั้ง
อืม
iPhone สิบมั้งเจ็ดหรือสิบนี่แหละแปดด้วยค่ะ
เอออืม
เราถ่ายไว้เยอะมากถ่ายไปนู่นไปนี่ทำนู่นนี่แต่ว่ามันอายทุกคนแล้วก็ไม่รู้จะตัดต่อยังไงคุณแม่ก็ทำไม่เป็นด้วยเนาะตอนนั้นว่าจะทำยังไงว่าอะไรว่าแล้วก็แบบ ที่สำคัญเลยคืออายค่ะทุกคนมันที่อันแรกเลยคือมันอายเพราะ
อืม
ว่ามัน แต่เด็กๆเขาไม่อายหรอกเพราะเขาเขาชินดู YouTube ดูอะไรแต่ว่าฉันไงฉันรู้สึกอายฉันก็เลยแบบ อ๋อไม่อยากไม่อยากทำไม่อยากลงคือเราถ่ายไว้เยอะมากๆเลยเนาะแต่ว่าลบทิ้งหมดค่ะเพราะว่าไม่กล้าลงไม่อายแต่พอมา
อืม
หลังช่วงหลังโควิดมาเนาะเราก็ อ่ะลองดูอีกที ก็เลยได้เป็น YouTube ช่องของเราค่ะทุกคน
อืม
<laughs> ก็เสียดายค่ะทุกคนคุณแม่น่าจะ ฉันน่าจะเชื่อเธอพอฉันน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ลูกเป็นเล็กๆเล็กๆ
อืม
ไปขี่จักรยานกันทุกวันไปจับปลากันหลังเลิกเรียนทุกวัน คือ
ใช่มันยุ่งมากตอนนั้นยุ่งมาก
แล้วเขา อืมแล้วเขาตัวเล็กด้วยค่ะทุกคนแล้วเขาก็ทำเยอะมากแต่ตอนนี้เขาก็ ต้องเข้าใจเนาะเขาโตเขาวัยรุ่นเขาก็อยากทำในสิ่งที่เขาอยากทำด้วยใช่ไหม
อืม
แต่เขาก็ยังดีที่เขาอยากทำอะไรกับเรา แต่ว่าเขาก็มีสิ่งที่เขาสนใจเพราะเขาเริ่มโตแล้วเรา
อืม
เรามันต้องแฟร์ๆเนาะเราต้องเข้าใจเขา
ใช่
เราจะบังคับเอ่อ ช่องของเราเราจะไม่บังคับลูกนะคะว่าต้องมานั่งกับเราตลอดเวลาหรือทำอะไรอย่างนี้ก็วันไหนเขาสะดวกก็ทำวันไหนไม่สะดวกก็ไม่ต้องทำแล้วแต่เขาค่ะ คือเราจะเก็บไว้เป็นความทรงจำมากกว่าเนาะแบบ กลับไปดูบางทีฉันยังโอ้ยสนุกจังเลยอยากทำแบบนั้นอีกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพ่อมัน
อืม
มันสนุกมากมันใช่ไหมมันได้เห็น กลับไปตอนนั้นว่าเขาตัว
ไม่ไม่เป็นไรมัน
ตอนนั้นเขาติดเราตอนนี้เราติดเขา
อืม ใช่สิ
<laughs>
<laughs>
เธออิ่มแล้วเหรอ
ไม่มากครับขอบคุณมาก
จริงเหรอ
อืม
ฉันจะกินเส้นนิดหน่อยแล้วก็กินผักเยอะๆเพราะว่าฉันชอบกินผัก ไม่น่าล่ะไม่มีวิตามิน บี สิบสอง หมอบอกว่าต้องกินเนื้อมากกว่าเดิม
<laughs>
เพราะว่ากินแต่ผักเยอะเกินไปไม่มีวิตามิน บี สิบสองเลย
อืม
แต่ฉันชอบกินเนื้อมากกว่าผักใช่ไหมพ่อ
ครับแต่ว่าถ้ามีน้ำจิ้มดีมันผักยังเป็นอร่อย ใช่ไหมมัน
อืม
ไม่เป็นไร
พวกผัดใช่ไหมต้องผัด
ใช่แต่ว่าผมชอบกินเนื้อมากๆอืม
ผัดแต่ต้องน้ำเยอะๆด้วยนะเวลาทำผัดทำอะไรเงี้ยต้องน้ำเยอะๆใช่ไหมเธอ
อืม ชอบ
เธอแน่ใจแล้วว่าอิ่มแล้ว อู้พริก
ให้ผมเหนื่อย
เธอง่วงเหรอ
ก็นอนได้ตอนนี้
ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วมั้งวันนี้ ใช่ไหม
จริงๆไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
อ๋ออิ่มมาก
อิ่ม
ช่วยด้วยช่วยด้วย แค่นอน
กินไข่สี่ฟอง เธอกินไข่สี่ฟอง
Jeez อ่ะ ผมมีป้ายทะเบียนรถใหม่
อืม
จริงๆไหมอยากดูไหมลองจากเธอกินข้าวก่อน ผมเพิ่งใส่กับเอลี่
โอ้ว้าว
มันดูดีมาก
อืม
เย้มันให้เราไปเร็วกว่าด้วยจริงๆอะไรนะ
<laughs> เป็นป้ายสั่งทำค่ะ custom made
เยี่ยม จริงๆนะมันเร็วกว่าตัวนี้
มันใช่เหรอพ่อ
ครับ แต่ว่าที่ประเทศไทย มีไหม
มีแพงด้วย
แพงมากก็
ป้ายทะเบียนอะ
ต้นอ่าใจทุกปีไหม
ต้องทำอะ ไม่จ่ายครั้งเดียว
ลงทีไหมแค่ครั้งเดียว
จ่ายครั้งเดียวแต่ว่าราคามันเยอะ
มันมันสูงขึ้นเนาะ
แต่ว่า มันป้ายทะเบียนถ้าเลขหนึ่ง มันน่าจะเป็นล้านอืม
แพงที่สุดเนาะเออที่นี่อ่ะ
เลขเก้าเดียวเลขเก้าตัวเดียวก็แพงที่สุด
อืม แพงกว่ารถ
แต่ที่นี่ จ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องจ่ายรายปีด้วยใช่ไหม
อืม
จ่าย
จ่ายได้แต่ว่ามันแพงมากถ้าจะทำหมดใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันมันถูกกว่าถ้าเธออยากต้องจ่าย
อืม
ปีละประมาณไม่รู้มันมันเริ่มจากหนึ่ง ร้อยห้าสิบดอลลาร์มัน มันแพงขึ้นเออ
ต่อปี ต่อปีใช่ไหม
อืม แต่ว่าแค่มันสำหรับอะไรมันง่ายแต่ว่าสำหรับ
อืม อะไรมันยากมาก
เออใช่มันโอ้มัน
มัน เหมือนเหมือน
เหมือนมันใช่
เหมือนชื่อเราเหมือนแค่มีแต่ ที่แพงที่สุดคือเป็นแค่ชื่อเราเลยนะคะ ที่ทำเป็นชื่อเราได้ แต่ว่ามันแพงที่สุดถ้าเป็นชื่อเราไม่มีเลขไม่มีอะไรเนาะเป็นชื่อเราอย่างเดียวเลยมันแพงมากอืม
อืม ใช่มันแพงมากประมาณ ถ้าอยากให้มันเขียนอะไร ให้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมไม่ใช่เป็นตัวอะไรมันแปลกๆ
อืม อืม <laughs>
แต่ว่าถ้าให้ทุกคนเข้าใจมันมันแพงมาก
อืม
ปีละประมาณ โอ้ยกี่บาทแม่มันโอ้ย หนึ่งหมื่น
ถ้า ถ้าฉันมีนะพ่อฉันจะทำ ชื่อโปใช่ไหม
อืม
P O R ใช่ไหม จะจะเป็นใส่ N ข้างหลัง
พอน and then star star เต่า
พรซิกซิน
โอ้ย sixty-nine เว้ย เว้ย
Porn ค่ะทุกคน P O R P O R N porn porn ที่นี่มันแปลว่าโป๊ใช่ไหมหนังโป๊ใช่ไหมมันอะไรที่มันนูดมันโป๊ใช่ไหม
อืมอืม <laughs>
แต่ไม่เอา P O R แค่นั้น ไทยเนาะไปปากซอยก็ได้กินแล้ว ไปตลาดก็ได้กินแล้วเนาะ
อืม
อยู่นี่ต้องทำเอง แต่ดีอย่างหนึ่งที่เราทำเองเพราะอะไรรู้ไหม เราอยากได้รสชาติแบบไหนก็ได้ ถ้าคนติดกินเค็ม เราก็ทำเค็ม ถ้าเราติดกินจืดเราก็ กินจืดเนาะ
อืม เหนื่อยมาก ก็นอนได้ ไก่เริ่มร้อง
ขันไก่ขัน
คันอ่ะ
ขัน ขัน ไก่เรามีตัวผู้ตัวหนึ่งค่ะทุกคน เพื่อนเราให้ไก่มาตั้งแต่ตัวเล็กๆค่ะ มาสามตัว เราก็เลี้ยงเขาจนมาตอนนี้เขาเริ่มโตแล้ว แต่เนี้ยตัวผู้มันเริ่มขันแล้วค่ะทุกคน แล้วต่างประเทศอะค่ะ มัน ถ้าเราอยู่ในเมืองแบบเราเนี้ยมันจะผิดใช่ไหมมันจะผิดกฎหมายใช่ไหม <laughs> เพราะว่ามันขันตั้งแต่ตีสามตีสี่ทุกคน
อืม
ไม่เหมือนที่เมืองไทยเนาะมันเลี้ยงที่ไหนก็ได้เนาะไก่
อืม
แต่ว่า แต่ที่นี่ถ้าเราอยู่ในชุมชนนะคะ อยู่บ้านในชุมชนเราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ข้างไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราเลี้ยงไก่ได้นะคะ แต่ว่าห้ามมีตัวผู้ค่ะทุกคน เพราะว่าตัวผู้มันขัน มันรบกวนเพื่อนบ้านค่ะ เพราะว่ามันขันตั้งแต่เช้าตรู่นะพ่อเนาะตั้งแต่ตีสามตีสี่
อืม
แต่ว่าตัวผู้ของเรามันเริ่ม มันเริ่มขันแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อเช้า ตีสี่ไหม ต้องตื่น
ใช่มันเริ่มมันอะไรนะ เสาร์อาทิตย์ผมเหนื่อยมากผมนอน
ฉันอะ ได้ยินเสียงมันอะฉันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ฉันเป็นห่วง worry ใช่ไหมเรื่องเพื่อนบ้าน
อืม
ที่ฉันกังวลอะที่ฉันคิดมากฉันกลัวเพื่อนบ้านได้ยินแล้ว
อืม
เขา
ใช่สิ
โมโหใช่ไหมไม่อยากรบกวนเพื่อนบ้าน
ใช่สิ
แต่ว่าตัวฉันอะนอนได้ไม่สนใจ
มาผมรู้มัน ผมรู้จะทำเสียงอีกเพราะว่าผมรู้
<laughs> ใช่ มันทำเสียงไงพ่อมันทำเสียงยังไง
ผมรู้ มันอืม อืม ใช่ไหม
อืม มันมันมันร้องแล้วมันไม่หยุดด้วยทุกคนมันร้องแล้วก็ทุกคนก็รู้นะไม่ต้องบอกหรอกคนไทยก็รู้อยู่แล้วไก่ขัน
รู้รู้ แต่ว่ามันร้องแต่ว่ามัน
มันขันมันขัน
มันกลับไปนอนแล้วผมกลับไปนอนไม่ได้ผมคิดว่ามันหยาบคายมาก ทำไมต่อทำแบบนี้ ให้ผม โมโหใช่ไหม
อืม แต่ไม่ตื่นแต่นั่นแหละค่ะเลยว่า
ต้องระวังมันจะกินนะ
ถ้าเราไม่ต้องการตัวผู้นะคะ เราสามารถเอาเขาไปให้คนที่อยู่นอกเมืองได้ค่ะ คนที่มีฟาร์มไก่มีอะไรอย่างนี้เนาะเพราะเอาไปให้เขาเขาก็เอาอยู่ค่ะ เพราะว่าบ้านเขาอยู่นอกเมืองเขา สามารถมีไก่ตัวผู้ได้ แล้วก็เขาจะได้มีไข่ที่เป็นผสมพันธุ์นะคะมีเชื้อ แต่ว่าเราอ่ะไก่ที่เรามีอยู่ใช่ไหมคะ ประมาณสิบห้าตัวนั่นน่ะเขาก็เริ่มแก่แล้วเนาะแต่เขาก็ก็ไข่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้เขาไข่ทุกเกือบทุกตัวแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเริ่มแก่เนาะเราก็
อืม
กลัวว่าวันหนึ่งเขาก็จะตายเนาะเราก็เลยพยายามให้มีล็อตใหม่เนาะให้มีแบบแบบเอ่อ ให้มีแบชใหม่เนาะให้มีเอ่อฝูงมาเขาเรียกอะไรนะไก่
อืม
กลุ่มฝูงไม่ไม่ใช่ฝูงใช่ไหม มันคืออะไรนะ
ต้องเป็นกรุ๊ปใช่ไหมใช่ไหม
ไก่ ใช่แต่ว่าไม่ใช่ใช้กับไก่ แต่ละแต่ละสัตว์เรา
มองแมวใช่ไหม แมวได้ใช่ไหม
ไม่ได้แมวไม่ได้ครอกแมวหนึ่งครอกถ้าเป็นลูกใช่ไหมหนึ่งครอกหมาหนึ่งฝูงได้หมาหนึ่งฝูงไก่หนึ่งกลุ่มไม่ไม่รู้ว่าไก่อะไรอ่ะ
อ่า อ่า
ทุกคนคุณแม่จำไม่ได้ เอาฮะแหละช่างมัน ก็เราก็อยากแบบว่าได้ อยากเก็บตัวผู้ไว้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาจะได้เราจะได้มีไข่ที่มีเชื้อแล้วก็จะได้ลูกไก่พันธุ์ใหม่ ไปต่อแต่ว่า เราตอนนี้คุณพ่อเธอทำอะไรให้เขาอยู่พ่อ
ผมทำเอ่อ
กล่องดำ
ใช่สิ
Black box
ใช่สิมันจะยังมันอะไรนะ
คุณพ่อทำ
คุก มีคุกใช่ไหมมัน แค่ต้องเก็บเขาไว้ตรงกลางคืนให้เขาออกมาได้ตรงกลางตอนเช้า
ตอน ตอนเย็นเราจะจับให้เขาไปอยู่ในในในบ้านเออเรา ที่มันไข่เราจะมีตรงที่ให้ไก่ไข่ใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อก็ทำประตูค่ะพอตอนเย็นทุกวันเราจะจับเขาไปไว้ในตู้นั้นแล้วก็ปิด ล็อก แต่ว่าอากาศเข้าได้นะคะทุกคนไม่ใช่ว่าตู้ตู้ทึบแบบว่าขาดอากาศหายใจไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขาก็หายใจได้ มันก็ยังร้องได้ยินนั่นแหละแต่มันเบาลงเนาะพ่อเนาะก็ก็คือการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะเพราะว่าเรายังเรายังอยากมีตัวผู้ค่ะเราก็เลย
อืม
ทำตู้ให้เขาอยู่
ใช่มันมันมัน ไม่ค่อยมาให้มันหยุดนะ
อืม
มันจะยังอยากทำอยากให้
อืม
ตัวเมียรู้ว่าเขายังอยู่
เธอจำได้ไหม ผู้ชายคนหนึ่งที่เราเคยไปซื้อไก่เขาอ่ะ เขาอยู่ในอยู่ติดบ้านมากกว่าเราอีก
อืม
ที่เซนไอฟ์ใช่ไหมจำได้ไหม
อืม ใช่สิ
บ้านเขาอะค่ะมีบ้านอื่นล้อมรอบเยอะมากเขาก็ขายไก่นะคะแต่เรานานแล้วเราเคยไปซื้อไก่เขา
อืม
เราเห็นไก่ตัวผู้เราก็ถามเขาว่าเขาเก็บยังไง
ใช่สิ
เขาบอกว่าเขาทำกล่องให้มันอยู่เหมือนกัน
ถ้าใช้มันกับอิฐใช่ไหมคำให้มันใหญ่มากมันเอาไว้อยู่ข้างใน
อืม อืม เออจับเขาจับตัวผู้เข้าให้นอนในกล่องตอนคืนไม่ให้มัน
อืม
ไม่ให้มันทำเสียงค่ะ
ใช่
มันทำเสียงนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ดังออกมา
มันเบากว่าใช่ไหม
อืมค่ะ คุณพ่อก็เลยเพิ่งทำเสร็จวันนี้ค่ะเพราะเมื่อเช้า <laughs> ตื่น
อยากกลับไปนอนอีกตอนนี้จริงๆแล้วโดยเฉพาะอาทิตย์นี้มันจะยุ่งมากมากมาก
เราก็เกรงใจเพื่อนบ้านด้วยเนาะแล้ว คุณพ่อคุณพ่อด้วยแหละค่ะ เพราะว่า มันขันน่ะ มันขันตั้งแต่ มันขันตั้งแต่เช้ามืด เพราะว่า มันได้ยินเสียงนก นกอะเป็นตัวแรกเลยที่ทำให้เขา
อืม
ให้เขาได้ยิน
ใช่มันได้เสียงนกตัวอื่นใช่ไหมแล้วเออเวลาคมเวลาผมจะทำด้วยใช่ไหมต้องทำตาม
อืม <laughs> อืม ตรงนั้นน่ะ คุกคูอ่ะ
คือบาร์
นอ
อ๋อคือคือ
คุกคูภาษาไทยเรียกอะไร ไม่แน่ใจว่า
อืม มีวิปไปด้วยแบบมันทำทำตอนเช้ามากตอนนี้ เราเบิร์ดด้วยมันปิ๊บ
เธอ search สิเธอ search cuckoo สิ เธอ search cuckoo สิจะให้คนให้เขาดูว่ามันเป็นยังไงที่คิดว่าที่เมืองไทยมีเหมือนกัน มันตั้งแต่ตีห้าเหมือนกันนะไอ้ cuckoo เนี่ย แต่ว่าทุกคน complain ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนว่าอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นนกธรรมชาติ แต่ถ้าไก่เราเลี้ยงเนี่ยค่ะ ถ้ามันทำเสียงเนี่ยเขาเขา complain ได้ค่ะ เขาแจ้ง เทศบาลได้นะคะ
มันว้าว้า ว้ามันกรีด
นี่ค่ะทุกคนไอ้ cuckoo คิดว่าที่เมืองไทยมีเหมือนกันคุณแม่ แต่คุณแม่ไม่แน่ใจว่า
มันตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่กาเหว่าใช่ไหมไม่ใช่เนาะทุกคนเนาะ ใช่กาเหว่าไหมคะ
เกาวาว
ไม่ใช่หรอกเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะดูภาษา ดูว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะคะตัวหนึ่ง cuckoo อ่า นกกาเหว่า ฉันบอกเธอไหมเมื่อกี้มันเป็นนกกาเหว่า ฉันทำเสียงยังไงทำเสียงยังไง ใช่เหรอ cuckoo เป็นนกกาเหว่าเหรอ มันบอกว่าเป็นนกกาเหว่าอะค่ะทุกคน ก็มันนกกาเหว่า ใช่ไหม
Quail
quail
ไม่ใช่ quail ครับ quail ตัวเล็ก
quail นะสิ quail มัน
ตัวเล็กมันบอย
สิเป็นกาเออที่มันทำเสียงไงอะ
ไม่เคยทำเสียง
ทำเป็นกาเหว่าไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ quail เป็นกาเหว่าเหรอคะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม มีแบบนั้นด้วยมันมันหลายแบบนะมันสามแบบ
อันนี้เออมันคล้ายๆกัน
มีสามแบบแม่
cuckoo กับ เคลเคลโคเอล quail quail
Quail Quail
quail กาเหว่านั่นแหละ
Quail
รู้ทุกคน
Quail Quail
มันคล้ายๆกันเนาะก็เลยไม่แน่ใจว่าอันไหนเป็นกาเหว่ามันบอกว่ากาเหว่าทั้งสองอัน แต่อันนี้เป็นของไทยแน่เลยแบบนี้ของเอเชียแบบนี้ อันนี้น่าจะ Asian one นะ small one
อืมเรามีทีมงานด้วยกินล็อบบี้ของเรา
เล็กกว่า ใช่ ที่มันทำเสียงแบบนี้ไหนทำให้ quail ใช่ไหม
ครับ
อันนี้กาเหว่าอันนี้แหละกาเหว่า
อืม
แต่ไอตัวก่อนนะไม่แน่ใจ เนี่ยอันตัวเล็กอ่ะไอไอ quail quail เนี่ยเป็น
อืม Quail
quail เนี่ยมันเป็น
Quail
กาเหว่าแต่ไอ
เออ
ไอ cuckoo เนี่ยไม่แน่ใจ cuckoo น่าจะเป็นกาเหว่าฝรั่งมั้ง
อืม เนี่ยสองสองแบบทำเสียงตอนเช้าด้วยมัน
โคเออไอ quail มันเป็นเอ่อกาเหว่าไทย กาเหว่าเอเชีย แต่ว่าไอ cuckoo เป็นกาเหว่าฝรั่ง
อ่า
<laughs> มันใหญ่กว่า
อืมเยี่ยมมาก ต้องไดโนเสาร์จริงๆ
นกเยอะค่ะที่เนี่ย ประเทศออสเตรเลียนกเยอะมาก หลายพันหลายชนิดมากค่ะ
<laughs> อืม สวยด้วย สวยสวยสวย
ยิ่งนกแก้วเนาะมีนกแก้วหลายแบบมากเลยที่นี่เนาะพ่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ป้ายทะเบียนอันใหม่ของคุณพ่อนะคะ นี่ค่ะ ป้ายทะเบียนใหม่ของคุณพ่อนะคะ สามร้อยห้าสิบสี่ เป็นรุ่นของรถใช่ไหมคุณพ่อ
อือฮึ
ดี จี เป็นอะไรคะ ดี จี
ผม
<laughs> ดี จี เป็นชื่อกับนามสกุล
อือฮึ